แล้วก็ราชันทะเลใต้นครศรีธรรมราช FC ครับ
สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับไฮไลท์ครับฟุตบอล AIS Regional League Division 2 โซนภาคใต้ครับ วันนี้ครับเป็นไฮไลท์ของคู่ระหว่าง FC ภูเก็ตครับ เปิดรังสุรกุลสเตเดียมของพวกเขานะครับ
คู่
รับการมาเยือนของ
ประจำวันนี้นะครับ นัดที่3ครับ
ราชันทะเลใต้ครับนครศรีธรรมราช FC ครับ
ผู้เล่นของนครศรีธรรมราช11 คนแรกที่ลงสนามประกอบด้วยหมายเลข 1 วิษณุจันเพชร
วันนี้ก็จะได้ดวลกันแล้วครับว่าใครจะเป็นเจ้าแห่งภาคใต้ตัวจริงครับ
หมายเลข 2 สัพนาลิงทิพรหมายเลข5วนาสันสุวรรณโน
แล้วก็จะเป็นการพิสูจน์อีกครั้งว่าภูเก็ตครับ
หมายเลข7 ทวีพงษ์เจริญรุ่ง
จะสามารถเก็บชัยชนะนัดแรกของพวกเขาได้หรือเปล่า
6 สัทธานิเจริญ หมายเลข 9
ครับแม่เปิดฉากมาก็เป็นภูเก็ตแล้วครับที่ว่าอาศัยความเป็นเจ้าบ้านของพวกเขาเดินเกมรุกเข้าใส่นครศรีธรรมราชครับนี่ก็เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ยังสกัดกั้นไว้ได้ดีครับสำหรับแผงหลังของนครศรีธรรมราชชุดนี้ก็เตรียมมาดีแล้วครับรู้อยู่แล้วครับว่ามาเยือนภูเก็ตที่สุรกุลนี่ก็ต้อง ตั้งรับให้แน่นไว้ก่อนครับจะผีผามเดินหน้าบุกเข้าใส่ก็คงไม่ใช่เรื่องแล้วครับ เพราะว่าศูนย์หน้าของทางภูเก็ต FC นี่ดีกรีเยาวชน 19 ปีทีมชาติไทยเลยครับ อดิศักดิ์ไกรสอนครับ ก็ยังเป็นภูเก็ตอีกครับภาพตัดมาก็เป็นภูเก็ตครับที่ว่าตัดบอลได้แล้วก็เติมเกมรุกขึ้นมาทางด้านกลับซ้ายของสนามครับ แล้วลูกนี้ว่าไงครับแม่ ลึกไปหน่อยครับมงตั้งเข้ามาครับอาลีครับลูกนี้แม่ก็ยังไม่ได้ครับ เป็นแฮนด์บอลอีกครับ นครศรีธรรมราชบ้างครับทำเกมรุกขึ้นมาทางด้านกลับขวาของสนาม แต่แผงหลังของภูเก็ตก็ยังช่วยกันได้ดีครับ ลูกทุ่มของทางภูเก็ตครับทุ่มเข้ามาลูกนี้ ยังไม่มีอะไรครับ อ้าวแม่ทะลักมาถึงชาคิดครับแม่เปิดมาก็ยังติดครับ ยังช่วยกันได้ดีครับบอมเข้าใส่ตลอดครับสำหรับ FC ภูเก็ต อาลียาล่าครับ กองกลางของไอวอรี่โคสต์ครับตัวนี้นี่แบ่งเบาภาระให้กับเพื่อนๆได้เยอะเลยทีเดียวครับทำให้รูปเกมของทีมจังหวัดภูเก็ตนี่เนียนตาขึ้นมาเลยทีเดียวครับแม่ลูกนี้ครับ เป็นจังหวะเข้าปั๊มครับมาจากภาพช้านะครับโอ้โหลูกนี้อันตรายครับ แม่ถ้าเกิดว่าอาลีไม่ชักขาหลบกลับนี่ ถึงหักได้เลยทีเดียวครับลูกนี้ หนักจริงๆครับ แม่แล้วเป็นใบเหลืองครับ จากฟรีคิกลูกนี้ครับเปิดเข้าไปที่เสาสองแม่หลุดออกหลังไปครับไม่ได้ลุ้นอะไรครับ ก็ยังบอมเข้าใส่เรื่อยๆครับลูกนี้อดิศักดิ์ครับก็ ยังเข้ามือของผู้รักษาประตูของนครศรีธรรมราชอีกครั้งหนึ่ง อาลีเดียร่าอีกครั้งหนึ่งครับยังล็อกอยู่ครับก็ยังติดอยู่ครับ ยังทำอะไรไม่ถนัดครับสำหรับเกมรุกของทางภูเก็ต FC ตรงนี้ตัดบอลได้ตรงกลางสนามครับ ประสาทขึ้นมา
ครับ ชาคิด ปรมัตมาตามแย่งลูกไว้ได้อดิศักดิ์จี้ไปกับเพโทษจังหวะนี้ ได้ไหม ส่งต่อให้อาลี ต่อไปครับส่งต่อให้ชาคิด จังหวะนี้ก็ 50-50 ครับกรรมการจะเป่าก็ได้ไม่เป่าก็ได้เพราะเข้าทั้งลูกทั้งคน หนักเหมือนกันครับจังหวะนี้ เกิดอะไรขึ้นครับเรียบร้อยครับ FC ภูเก็ตขึ้นนำจากลูกทุ่มเข้ามาครับ แต่ช่วงทดเจ็บครึ่งแรก ก็มาเสียจุดโทษครับทางพงศักดิ์ไปเกี่ยวผู้เล่นหมายเลข21ของทางนครจังหวะนี้ โดนใบเหลืองไปด้วยครับทางพงศักดิ์ และเป็นหมายเลข8ครับแปเน้นๆเข้าไป นครศรีธรรมราชตีเสมอภูเก็ต1-1ครับ แม่มาโดนท้ายครึ่งแรกด้วยครับน่าเสียดายจริงๆ ครึ่งหลังครับภูเก็ตยังบุกต่อเนื่อง จากนี้ผู้รักษาประตูของทางนครคว้าไว้ได้ นครก็มีโอกาสบุกขึ้นมาบ้างครับขึงบอลอยู่ที่มุมธง ส่งต่อให้คอสเข้ามาจังหวะนี้ ทางนครมงชงเข้าไปโอ้โหผู้เล่นไปเลื่อนเสียก่อนครับ ได้ลุ้นจริงๆครับจังหวะนี้ทางชาคิดปันโอ้โหเกือบเข้าครับ สุดยอดจริงๆครับชาคิดจอมยิงฟรีคิกครับ จังหวะนี้อาลีส่งต่อให้ชาคิดอาลี เกิดอะไรขึ้นครับ กรรมการเป่าให้จุดโทษหรือใบเหลือง อ๋อกรรมการเป่าว่าอาลีพุ่งล้มนะครับจากจังหวะนี้ ดูจากภาพช้าครับไม่โดนทั้งลูกไม่โดนทั้งบอลนะครับ ไม่โดนคนด้วย จังหวะนี้อาลีพุ่งล้มครับ ก็กรรมการแจกใบเหลืองก็ถูกต้องครับ แล้วมันรู้เจ็บจริงหรือว่าสำออยหรือเปล่าครับทางอาลี โค้ชอาหารก็เครียดครับ ท่านน่าคิดว่าได้จุดโทษ ทาง FC ภูเก็ตก็ไปประท้วงครับขอจุดโทษแต่กรรมการเป่าไปแล้วครับ ปรมัตถ์โดนเปลี่ยนออกครับส่งนิธิโรจน์ลงไป จังหวะนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ชาคิดม้วนโอ้โหไม่มีอะไรจริงๆครับโตโต้วันนี้ทำอะไรไม่ได้ เลเวพันธ์เปิดเข้ามา นครมงทิ้งไม่ได้ บอลอยู่ที่สุพัฒน์หนุนเข้าไปใหม่ ออกข้างให้รพิพันธ์ยังมองครับ มองส่งต่อให้ชาคิด ล็อก นครยังสกัดไว้ได้ครับแหมวันนี้โตโต้ทำอะไรไม่ได้จริงๆครับ และรพิพันธ์ไปฟาวจังหวะนี้ นิธิโรจน์ ส่งขึ้นมาครับ ทางนครตัดบอลไว้ได้ ส่งเข้าไปจังหวะนี้ ล้ำหน้าเสียก่อนครับกรรมการยกธงล้ำหน้าเรียบร้อยแล้ว อ้าวแล้วไปทำอะไรครับ ผู้เล่นของทางนครไปเตะบอลทิ้งครับจากจังหวะนี้ กรรมการก็เรียกเข้ามาครับ จะแจกใบเหลืองหรือไม่ แจกครับเป็นผู้เล่นหมายเลข7นะครับ
ศรีธรรมราชได้ใบเหลือง ยังบุกเข้ามาอีกครั้งหนึ่งสำหรับผู้เล่นของภูเก็ต เปิดบอลสั้นเข้ามาแต่ยังติดกองหลังของนครศรีธรรมราช ยังบอลยังอยู่ในเขตอันตราย โยนเข้ามาทางริมเส้น กองหน้าของนครพยายามแต่งบอลอยู่แต่ตอนนี้โดนผู้เล่นภูเก็ตกบ2คน ไปไม่ได้ซะแล้วอ้าวดึงเลยทันที ผู้เล่นของนครแก้เกมนะครับแต่ภูเก็ตยังบุกอยู่ลูกนี้เป็นยังไงบ้าง โอ้น่าเสียดายทีเดียว
ผู้เล่นเข้าหมายเลข 29 เกม
โมงไม่โดนนะครับสำหรับลูกนี้ถ้าโดนเข้ามาเป็นประตูแน่ๆภูเก็ตแก้เกมเปลี่ยนเอาเจมอนุรักษ์ลงไป
อนุรักษ์เพชรนวล
ก็มีการโยนเข้ามาลูกนี้เป็นไงโล่งทีเดียวเป็นประตูครับ ทางด้านของอดิศักดิ์ยิงประตูเข้าไป ดูเหมือนว่ายืนโล่งๆทีเดียวสำหรับจังหวะนี้ ผู้เล่นของนครหายไปไหน แปโล่งๆเข้าไปจังหวะเดียวเลยสำหรับการเปิดที่ค่อนข้างจะแม่นยำและก็การยิงที่คมกริบทีเดียว แต่นี่ต้องโทษกองหลังของนครศรีธรรมราชที่ไม่ยืนในตำแหน่งตัวเองครับหายไปไหนไม่ทราบ ขึ้นนำไปแล้ว2-1ถือว่าเป็นการ การันตี3แต้มของ
อาทิตย์ระวันประโคน ผู้เล่นเข้าหมายเลข
ดีใจกันเลยทีเดียวสำหรับ กองเชียร์ของฝั่ง FC ภูเก็ต เพราะว่าของจังหวัดภูเก็ตถือว่าไม่เคยชนะในบ้านตัวเองมาเลยนับตั้งแต่ตั้งทีมมานะครับตั้งแต่สมัยเป็นภูเก็ต FC นครศรีธรรมราชแก้เกมทันทีเปลี่ยนผู้เล่น 2คนลงสู่สนาม
สุรชาติเปี่ยมหน้าไม้ ผู้เล่นเข้าหมายเลข20เอกชัยบุงหาครับ
เป็นกองกลางตัวรุกกับกองหน้าจังหวะนี้ได้เปิดเตะมุมเข้ามา ผู้รักษาประตูของภูเก็ตเคลียร์บอลออกมาได้แถว2ใส่ทันที แต่ก็ยังติดกองหลังของนคร เปิดลูกเตะมุมเข้าไป ยังถือว่าเคลียร์ออกมาได้ลูกนี้สวนกลับ ต้องรู้ว่าทำไงต่อไปบอลทะลักมาถึงผู้เล่นของภูเก็ต
แล้วลูกนี้สวนกลับมาครับ เจ้าเจมส์ครับเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วผู้รักษาประตูออกมาปัดลูกนี้แล้วก็โอ้โหแถว2ของภูเก็ตนะครับ ซ้ำลูกนี้เข้าไปสวยงามครับเป็นประตูขึ้นนำ3-1ของภูเก็ต แล้วก็แม่มาได้ช่วงท้ายเกมอย่างนี้นี่ต้องเรียกว่า ฝังแล้วครับ ฝังนครศรีธรรมราชเลยครับ แม่ปัดโดนปลายนิ้วครับแม่ แล้ว กระเฉาะมาเข้าทางครับ เรียบร้อยครับแปรลูกนี้นิ่มๆเลยครับ3-1ครับสำหรับภูเก็ต FC ครับ ขอโทษครับ FC ภูเก็ตครับ
เก็ตได้ สร้างความดีใจให้กับบรรดากองเชียร์นะครับสำหรับ กองหน้าของภูเก็ตในครั้งนี้
ของครึ่งหลัง โค้ชอาหารก็มาแสดงความดีใจให้เตะครับ กระตุ้นนักเตะครับว่า อย่ามั่นอย่าประมาททีมนครเด็ดขาดครับเพราะ ช่วงทดเจ็บที่เหลือเขาอาจจะตีเสมอได้ แต่ทางแฟนคลับมั่นใจแล้วครับ ค่อนข้างเนี่ยมั่นใจว่าทีม FC ภูเก็ตจะเก็บ3แต้มได้พัทลุงขออภัยครับนครยังบุกต่อเนื่อง ท้ายลูกนี้ พงศักดิ์โอ้โห
แม่กองเชียร์ภูเก็ตครับแม่ผมยักษ์ครับรอบสนามไปแล้วครับประกาศศักดาแล้วครับกิเลนทะเลใต้ครับ โอ้เรากิเลนทะเลใต้ทั้งหลายนี่ตั้งไม่ติดแล้วครับและก็หมดเวลาการแข่งขันครับ FC ภูเก็ตครับ เปิดรังเอาชนะ ราชันทะเลใต้นครศรีธรรมราชไปได้3-1